เรียนท่าน ผู้อำนวยการโสพล และก็ทีมงานคณะ โรงเรียนของท่านนะครับ วันนี้เป็นการประชุมเพื่อเตรียมการประเมินคุณภาพภายนอก ตามที่สมศ.ได้มอบหมายให้พวกกระผมมาทำหน้าที่เป็นผู้ประเมิน ในนามของผู้แทนของสมศ.ก่อนที่จะดำเนินการขออนุญาตแนะนำทีมงานในส่วนของ คณะผู้ประเมินก่อนนะครับ เรามีผู้ประเมินด้วยกัน3ท่าน ท่านแรกคือท่านผู้อำนวยการกนกจำปามูล ท่านเป็นประธานคณะกรรมการครับ ท่านที่สองก็คือท่านสุวรรณนิติสิทธิ์เป็นผู้ประเมินในทีมนะครับ
สวัสดีครับ
และก็ผมเองอาจารย์ดร.กฤตพัฒน์พลคามเป็นกรรมการและเลขานุการทีมงานได้มอบหมายให้ผู้ประสานงานการประเมิน สวัสดีทุกท่านครับ ขออนุญาตท่านผู้อำนวยการโสพลแนะนำทีมงานของท่าน ในห้องประชุมแห่งนี้ด้วยเรียนเชิญท่านครับ
ครับเรียนท่านผู้ประเมิน สมศ. โรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กเราก็ขอ ยินดีต้อนรับครับแล้วก็ยินดีที่จะ ร่วมเข้าประเมิน ภายนอกในรอบนี้นะครับ ได้ยินเสียงนะครับท่าน
ได้ยินครับผม
ครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมนายโสภณ คุณศักดิ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กครับ เรียนครับแล้วก็
เอ๊ะ
ท่านไปเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงาน วิชาการนะครับคุณมาที่ดีลมพันธ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อไปก็คุณครูสุริยามณีวันนะครับท่านหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับ คุณครูสุชาดาสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
ปฐมวัยครับดูแลเรื่องปฐมวัย ครับคุณครู ชยานิช อนันตอินทวรนะครับคุณครูกลุ่มสาระภาษาไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครูทศพลศรีเรือพันธ์นะครับ ครู ICT ของ โรงเรียนวัดบ้านหลวงเหล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องของเทคโนโลยีคุณครูสายใจ ศรีนาคนะครับ อ้าว
ไม่
คุณครูสายใจศรีนาคคนนี้เตะปักครับ เป็นโดนปักนะครับ
อยู่ด้านข้างพอดี
นะครับก็ดูแลเรื่องฝ่ายบุคคลนะครับดูแลเรื่องฝ่ายบุคคลครับคุณครู เจตรงค์ลาภลำนะครับดูแลเรื่อง พัสดุนะครับคุณครูอุบลเจริญนะครับคุณครูกลุ่มตลาดต่างประเทศนะครับดูแลเรื่องภาษาอังกฤษ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับแล้วก็คุณครู เจนกีฬามารุพงศ์นะครับเจ้าหน้าที่การเงินนะครับฝ่ายงบประมาณ ครับวันนี้ก็บางส่วนก็ได้มีเด็กอยู่ครับวันนี้มีกิจกรรม ช่วงเช้าก็ให้รวมกันพอดีมีการแสดงมีห้องประชุมอยู่ ประมาณ 4-5 ท่านอยู่ห้องประชุมควบคุม ที่เหลือก็มารับฟังนโยบายของ มส.
เรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการประเมินดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุมนะครับเรียนเชิญครับผม
ครับผมขอบคุณท่านดร.จุลพัฒน์ เป็นอย่างสูงครับ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็ก และคณะครูที่เคารพทุกท่านครับ จากการที่เราได้ประชุม ชี้แจงนะครับเขาเรียกว่าเป็นการประชุมเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินภายนอกในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ทางคณะผู้ประเมินก็ได้ชี้แจง ได้ บอกวิธีการนะครับว่าจะไปเก็บข้อมูลทำอย่างไรบ้างการเตรียมรับการประเมินนะครับตามที่เราได้ พูดคุยกันมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงวาระสำคัญคือวาระที่จะต้องพิจารณาร่วมกันว่า วิธีการตรวจเยี่ยมวิธีการลงตรวจเยี่ยมและก็กำหนดวันนะครับ ขอเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ครับ ทางสมศ.ได้ วิเคราะห์ศาสตร์ของท่านแล้วก็ได้กำหนดรูปแบบวิธีการลง ประเมินนะครับ ก็คือโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กเนี่ย ใช้รูปแบบวิธีลงประเมินแบบ on-site visit หมายถึงว่าลงพื้นที่ เป็นเวลา1วันทางคณะผู้ประเมินทั้ง3ท่านนะครับก็ได้ปรึกษาหารือแล้วก็จัดทำเป็นร่างกำหนดการ สำหรับโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กเนี่ย กำหนดการที่กำหนดเอาไว้คือวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เป็นวัน on-site visit ก็อยากจะเรียนปรึกษากับทางโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กว่า ท่าน เห็นด้วยไหม มีความพร้อมประการใดในการกำหนดวัน ที่ 9 กรกฎาคม 2568 นี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการและทางคณะครูโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กครับ เชิญครับ
ทางโรงเรียน ไปที่นะครับทางโรงเรียนยินดีนะครับยินดีที่จะให้ทางสมศ.ได้ลงตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในรูปแบบ onsite ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ครับ
ครับขอบคุณมากครับ ก็สรุปว่าการประเมินภายนอกโรงเรียนบ้านถลุงเหล็กในครั้งนี้ ใช้รูปแบบวิธี on-site visit จำนวน1วัน คือในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็ก ทางคณะครูทุกท่านและคณะกรรมการทุกท่านครับ ที่ให้ความร่วมมือในการประชุมเตรียมความพร้อมแล้วก็ลงความเห็นพร้อม ด้วยกันนะครับเรามีมติร่วมกันที่จะ การประเมินครั้งนี้ ให้เป็นไปด้วยดี ขอบคุณท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านครับสวัสดีครับ